ทำไมวะ
เหมือนเดิม
ฮะ อะไรนะ
เหมือนเดิม กดไลค์ด้วย
จะรู้ไหมเนี่ย
ก็เหมือนเดิม กดไลค์ด้วย แล้วมึงทำอะไรอยู่
ก็เหมือนเดิม
กดไลค์ด้วย
อ้าห่วย everyone สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กันในเกม Minecraft นะครับ เอาเป็นว่าผมเปิดซีรีส์ใหม่ของ Minecraft เลยนะ อ่าแล้วก็นี้ก็เป็น Minecraft Mod นะฮะ ก็ จะเป็นยังไง เป็น mod อะไรก็รอดูกันนะ ถ้าเรากดตัว R ก็ถือว่าเป็นแบบ combat combat mode เนาะ นี่นี่เห็นเลยไหมเห็นไหม เออดูนะฮะ อันนี้ผมลงอยู่สอง mod นะครับ มันก็เวลาลงน้ำก็จะมีท่าทางแบบนี้นะ เวลาขึ้นน้ำปุ๊บเป็นฝ้าแบบนี้ อ่า ก็จะอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วเราลองมาดูท่าตีกันดีกว่าจับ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  ปั๊บปั๊บปั๊บเดี๋ยว mod เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้ description นะครับ แล้วก็ยังมีอีกนะถ้าผม นี่นี่นี่ อ๋อโอเค นี่นะครับ มันก็จะเห็นเนี่ย เห็นเป็นแบบ ลูกศรเห็นไหมคุณผู้ชม คุณผู้ชมคงจะเห็นแหละตัวเนี้ยเนาะ แล้วก็ถ้ากดตัว Z ก็จะแบบ อันนี้ผมตั้งปุ่มเองนะ กดตัว Z ก็ปุ๊บมาแบบนี้ อ่ามันก็จะแบบ dash dash ไป ไม่ใช่ dash มันจะ dodge ไป อ่า โอเค แล้วก็ผมไม่ได้จะเปิดแบบนี้ตลอดไปนะครับ เพราะ ว่าถ้าเป็นบุคคลที่สามที่ผมว่าผมเล่นยากแน่ <laughs> โอเค ผมจะเปิดตัวนี้ตอนเวลาแบบอยู่ใน combat mode อะไรแบบนี้ก็ต่อสู้ป้องป้องแป้งป้องแป้งแบบเนี้ยก็คือว่าเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าไหม ผมได้บอกอย่างว่าเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ mod ไว้ข้างล่างนะครับ อ๋อต้องกดตัว R โอเค อันนี้ผมก็ตั้งปุ่มเองนะตัว R นะครับ เดี๋ยวผมว่าเราไปเล่น เริ่มแรกเดี๋ยวตัดไม้กันเลยดีกว่าเออ ตัดไม้อย่างแรกเลย ถ้าใครเห็นก็ ตอนแรกๆที่เราทำช่องกันเป็น Minecraft นะ อืม ก็เคยทำเอาชีวิตรอดอยู่แต่ว่าแบบ ก็นั่นแหละ <laughs> มันขี้เกียจนะนะ ผมเลยผมเลยว่าเออถ้าเอา mod มาช่วยมันก็จะแบบ เอออาจจะแบบ ทำให้สนุกมากขึ้นเลยแบบเนี้ย เดี๋ยวทำ อุ้ย โอเค อย่างแรกทำที่ขุดหินได้ที่ขุดไม้ก่อนละกัน ไม่ได้เล่นนานเออลืมบอกเลยว่าตอนนี้เล่นใน ในเวอร์ชันที่เท่าไหร่ ผมเล่นในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดสี่ นะครับ ถ้า mod มันอัปเดตไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมก็จะ อัปเดตตาม mod นะครับ ถ้าสมมติ หนึ่งจุดสิบเจ็ด มาเลยแบบนี้ผมอาจจะยังไม่ได้เล่น หนึ่งจุดสิบเจ็ด เนาะ แต่อาจจะเล่นแบบกับเอิร์ธอะไรพวกนั้นเนาะ ปุ๊บ อ่ะ โอเค อุ้ยขุดมาก็เจอถ่านเลย ไม่ได้โชคดีอะไรปานนั้น สบายเลยชีวิตนี้ สบายแน่นอน เปิดมาเจอถ่านเลยอะ แต่อยู่ที่ว่ามันจะได้กี่ก้อนเนี่ยแหละ อ่า ถ่านมันจะจะเป็นแบบอยู่กันเป็นก้อนๆรวมๆก้อนเนาะ นี่ ถ้ากดตัว R จะเห็นทางมุมขวานะฮะ ก็จะเห็นว่ามันแบบมีอะไรขึ้นมาด้วย เหมือนว่าจะไม่มีนะ อ๋อ ถ้ากด อุ้ย อ๋อ ได้แต่กดตีมันไม่สามารถทุบได้ มอดเนี่ย ถ้าเรากดตัว R นะครับ ถ้าแบบอยากเห็นท่าทางอะไรแบบนี้เนาะ อุ้ย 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 เจอเหล็กเลยเหรอ เร็วเกินไปละ นี่เขาจะเอาหินไปทำพวก แอค สโตนแอค อะไรพวกนั้นอยู่เลย เออ ไม่เชื่อเจอเหล็กเฉย เออ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆนะครับว่ามันแบบจะมี mod อะไรเพิ่มหรือเปล่า เออ เพราะอาจจะมี mod ที่ผมยังไม่ได้บอกก็ได้ที่แบบ นั่นแหละ ที่ผมลงไว้แล้วผมไม่ได้บอกอะไรแบบเนี้ย เออ
Nice.
กบเรื่อยๆเลยดีกว่า เพราะผมว่าน่าคืนแรกแน่เราน่าจะอยู่แบบใต้ดินเลย เออ เดี๋ยวเราต้องออกไปสำรวจอะไรบ้างนะครับ เมื่อกี้ผมก็เดินสำรวจแถวนู้นแล้วเนาะ ก่อนที่จะมาอัดคลิปนะครับ ก็ทำให้ตอนนั้นคือ โอ บี เอส ผมมันอัด อัดตัวหน้าจอนี้ไม่ได้นะครับ ผมเลยไปดูเนาะ เลยวิ่งไปวิ่งไปแล้วก็ลองแบบลองแบบเช็คเช็คเช็คดู เออ แต่ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ แก้ปัญหาเรียบร้อย แล้วผม อ๋อ เออ ก็จะมืดแล้วนั่นใช่ไหม กี่โมงกี่ยามแล้วนะ โอเค เราได้มาละ ทำไม achievement ไม่ขึ้นเลย อ้าว ไม่ใช่ โอเค เดี๋ยวต้นไม้ใหญ่เราอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันแล้วกัน โอ้ เจอไก่ เราอยู่ใกล้แบบ ไอซ์แพด พวกนี้เนาะ เพราะอนาคตได้ต้องใช้ประโยชน์จากมันแหละ นี่จะเล่นไปเรื่อยๆเนาะ จุดหมายของเกม อุ้ย เพิ่งบอกว่าจะไม่ยุ่งกับต้นไม้ใหญ่ จุดหมายของของเกมนี้คือผมอยากไปตี Ender Dragon นะ ทั้งชีวิตที่ผม แบบไม่เคยไปตี Ender Dragon เลย เอาจริงๆนะ บอกกันตามตรงเลยคือผมไม่เคยไปตีแบบ Ender Dragon แบบ ไม่เคยไปอะไปก็แค่แบบ ครีเอทีฟแล้วก็ไปแบบนี้ อยากรู้ว่าโลก ดี เอ็น เป็นไงหรือไง แต่แบบไม่เคยพยายามด้วยตัวเองเลยประมาณนั้น ผมเลยอยากรู้ว่ามันแบบ เออ ถ้าไปสู้มันจะยากขนาดไหน ปุ๊บ โอเค อ่า สว่างขึ้นไหม เออ สว่างขึ้น โอเค เออ เดี๋ยวผมขอขุดหินอะไรพวกนี้ก่อน เอ้ย เดี๋ยว เราทำ furnace กันก่อนดีกว่า เออ นี่ เอ่อ ปักตรงนี้แล้วกัน วางตรงนี้สิ ใช้คำที่ถูกมากเลยปัก ถ้าคุณผู้ชมแบบมีคำแนะนำแบบ เอ้ย น้องลองทำแบบนี้นะอะไรแบบเนี้ย เออ ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ แบบ เฮ้ย สร้างนี้มันจะสะดวกนะอะไรแบบเนี้ย คุณลองทำแบบนี้สิ เออ ลอง เดี๋ยวจะลองมาพิจารณานะ แล้วก็ถ้าใครคิดถึงพิกกี้จากนะครับชีวิตรอดแล้วแล้วมาก็ลืมๆไปซะ <laughs> อาจจะมาแบบ อาจจะมาโผล่ตรงนี้ก็ได้ เออ ใครจะไปรู้ใช่ไหม เล่นกับเรียมเล่นกับเพื่อนๆ คือเพื่อนๆไปก่อนหมดแล้ว <laughs> ไอเราก็ไปนั่งขุดไม้ขุด คือผมบอกตรงๆผมเป็นพวกไม่ลงเหมืองนะ เออ เอาตรงๆเลยผมเป็นพวกไม่ลงเหมือง คือแบบ ผมอยู่แต่บนพื้นดินแบบ เดินเล่นไล่ฆ่าสัตว์ โอ้โห <laughs> ไม่สนเลยเลย ไล่ฆ่าสัตว์ไปขี่เรือสำสำรวจดินแดนอะไรพวกเนี้ย เออผมเป็นเจ้าพวกนั้นมากกว่า บอกตรงผมไม่เคยหาเหล็กหาแร่ให้เพื่อนเลย ถ้าเพื่อนๆดูอยู่ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะ แบบเออจริงจริงจริงแบบเนี้ย <laughs> เห็นไหมเห็น creeper ตรงนั้นไหม ปุ๊บ ป่า <laughs> เมื่อกี้ดอชดอชไปข้างหน้า ดูดูเนี่ยเนี่ยซอมบี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ เนี่ยเนี่ยมันจะมีท่าทางเนี่ย อุ้ย แล้วมีมาเยอะด้วย จบแล้วจบแล้วจบแล้ว โอเค นี่แบบนี้ ปึ๊บ โอ้ย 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 เจ็บเจ็บเจ็บ เห็นไหม เห็นท่าทางไหม แล้วก็แบบการตายของมันแบบเนี้ย เออ เห็นเลือดสาดนี่ไหม ปึ๊บ อ่ะ โอเคแบบนี้ <laughs> เสียววืบเลย คือมีท่าทางแล้วมันแบบดูสมจริงมากขึ้นเนาะ มันจะทำให้เราแบบเสียว แล้วผมก็ อันนี้เป็น อุ๊ย แล้วผมเผาเลย แล้วผมเห็นไหม เลือดตรงหน้าจอเนี่ย ผมไม่ได้ ผมไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้อยู่ในการตัดต่อแต่อย่างใดนะครับ คือเป็น mod เนาะ ถ้าใครอยากโหลดเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้ลิงก์ description เลยเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตกินน้ำแป๊บนึง โอ้โห คุณผู้ชม คุณผู้ชม เห็นนี่ไหม คือ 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 ขุดลงอยู่ดีก็มาเจอตรงนี้เฉยเลยอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร ถ้ำใช่ไหม เออ ถ้ำแหละ เออ อุ๊ย ปิดไว้ก่อน เพื่อความปลอดภัย นี่ผมก็ลงขุดไปแบบตรงนั้น อุ้ย โอ้เสียงน่ารำคาญจริง <laughs> โอเค ได้มาละ เดี๋ยวเราทำกล่องก่อนแล้วกัน ช่วงต้นของทุกคนผมเชื่อเลยว่าต้องอยู่ <laughs> อยู่กันแต่ในถ้ำแน่นอนอ่ะ ผมบอกเลยทำแค่กล่องเดียวก็พอ ต้องอยู่กันแต่ในถ้ำอ่ะผมบอกเลยมันคือจุดเริ่มต้นที่ดีอุ้ยนี่ผมไม่ได้ขุดเลยเนี่ยต้องขอโทษนะใครแบบยังเห็นแบบต่อสู้อะไรพวกนั้นเนาะรอรอรออาวุธอาวุธครบกันแต่แทนที่เราควรจะเลี่ยงเนาะ หลี <laughs> กเลี่ยงแต่ไม่ต้องห่วง mod นี้นะมันทำมาเพื่อการต่อสู้ไงล่ะใช่ไหมเอออ่ะเดี๋ยวจะให้ดูอะไรนะอืมอ่ะเหมือนจะเช้าแล้วฮะเดี๋ยวผมขอทำเองนี่ก่อนเสียงน่ารำคาญจริงผมบอกเลยถ้าใครรำคาญขออภัยด้วยนะครับเหมือนตัวเราจะมามาแล้วมั้งปึ๊บปึ๊บโอเคนั่นไงนั่นไงสเกลก็มาอุ้ยมาได้เวลา combat mode โอเคมามามาฮึบเออโอ้ยเออเออโอ้โคตรโหดมาตามที่บอกกันฮะว่าผมจะเล่นแบบนี้เท่านั้นเออแล้วที่ผมเกิดที่ไหนเอ้ยเราก็เดินซะเพลินเลยถ้าผมจะไม่ผิดมันอยู่ฝั่งนู้นนะอ่าอยู่ฝั่งนี้จริงด้วยไปไปเราไปเอาของเราดีกว่าฮึบฮึบโคตรเท่ไปไปไปเออเราอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้เล่นอะไรไม่ safe เลยโอเคโอเคอยู่ฝั่งนู้นจริงด้วยเดี๋ยวเรารีบไปกันอ่าได้ไข่มาแล้วฮึบฮึบฮึบอ่ากระโดดก็เป็นมันถ้า shift shift จะเหมือนการคุกเข่านะครับโอ้โหโคตรเท่โคตรเท่โคตรเท่แล้วถ้า shift เดินมันก็จะเป็นย่องเราไปเก็บของดีกว่ามาแต่พูดโอ้ซอมบี้ไปหมดแล้วฮะก็ต้องขอโทษด้วยนะครับอ๋อมันช้าเนี่ยนะมันแบบนี้เราต้องใช้ดาบแหละแต่ถ้าขวานมันมันจะเป็นอะไรที่เท่มากเลยแต่จะมีที่ขวาค้างอยู่แต่เหมือนเราจะต้องเก็บอะไรสักอย่างนี่แหละเดี๋ยวผมลองไปฆ่าสัตว์อะไรพวกนั้นดูก่อนเมื่อกี้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราทำขนแกะดีกว่าหลายคนอาจจะรำคาญแล้วมั้งเดี๋ยวผมกลับมาที่เดิมกันดีกว่าโอเคเดี๋ยวอ่าโอเคเราได้เชียร์มาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปอืมไปตัดขนแกะกันเราจะได้มีเตียงนอนเนาะแต่ผมน่านอนไว้ safe แหละไม่ได้นอนไว้แบบข้ามคืนนะผมอยากผจญภัยอืมอยากหาความ adventure เข้าตัวเข้าสู่ร่างกายเข้าสู่หัวใจกำยำ <laughs> ไม่กำยำโอเคแค่มาสามอ่ะอุ้ยแกอยู่ไหน มันเสียงที่อยู่แถวนี้ นั่นไง มันอยู่นี่จริงด้วย มา ฮึบ เออ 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 โอ้ย โอ้ย จะตาย อ้า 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 โอ้ โอ้ Jesus Jesus Christ โอ้ ตายไป เจ็บจี๊ด เจ็บจี๊ดบอกเลย ไม่ไม่ฆ่าแล้วกัน มานี่มา โอ้ แต่ก็ทำให้เราอินได้จริงนะ ผมบอกเลย โคตรอินนะผมบอกเลย นี่นะก็จะเป็นแบบแถบเลือดเนาะ เออ เป็นอะไรที่ดีมากเลย เพราะทุกครั้งเราฆ่าอะไรมันเราจะไม่รู้เลือดมันเนาะ อุ้ย โหน่าจะต้องทำอะไรแบบเป็นสัญลักษณ์ที่บ้านแล้วล่ะ เราจะมีท็อตแถวนี้ โอเค ผมทำ เอ่อ ผมว่าทำจากดินน่าจะ work สุดว่ะ เอ่อ ไม่อะเดี๋ยวผมว่าผมทำจากหินเลยแล้วกัน หินเรา ก็มีอยู่ เดี๋ยวเราทำเตียงก่อน ถ้าใครรำคาญหน้านี่ก็ขอโทษด้วยครับ ผมมันน่าจะอิน มัน มาเดี๋ยวผมกิน นี่เลือดมันเพิ่มก่อน โอเค เดี๋ยวเราทุบตรงนี้ทิ้ง อ่าฮะ โอ้มันก็ยังนี้อยู่ดีอ่ะ โอ้น่าต้องฆ่าตัวอะไรสักตัวละน่าต้องแกะแหละ ไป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 เราไปฆ่าแกะกัน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราปลูกข้าวเดี๋ยวเราจะมาขยายพันธุ์ อันนี้แกะแหละ อ่ะ ผมบอกเลยนี่คือแกะ มานี่ เออ เออ ขอโทษ ขอโทษนะ ทุกคน ผมไม่ได้ตั้งใจ แต่มันจำเป็นจริงๆ ไม่วิ่งมากแล้วกัน ยิ่งวิ่งยิ่งหิว ยิ่งหิวยิ่งทำให้หลอดอาหารลด ฮะ ยิ่งหิวยิ่งทำให้หลอดอาหารลด ก็แน่นอนอยู่แล้วสิภาคิน พูดอะไรของเอง งาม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 ได้ได้แล้ว อ่าโอเค เราต้องมีอาหารติดตัวด้วย โอเคนี่เก็บเข้าไป มาอีกแล้วเหรอเอง เราว่าเราจะทำเตียงเรายังไม่ทำเลย อืม อ่าฮะเดี๋ยว เอ่ออ่านี่โอเคเราได้เตรียมมาแล้วเดี๋ยวผมเอาไว้ เออเดี๋ยวขยายตรงนี้แล้วกัน โอเค ขยายตรงนี้ไปเนาะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วล่ะ เอาไว้นอนเฉยๆเนาะ ไม่ต้องทำใหญ่มากโอเคเพราะเราเนี่ยเนี่ยอยู่ชั่วคราวแหละผมว่า พอสำรวจถ้ำอะไรแถวนี้เสร็จก็น่าแบบ น่าเปลี่ยนเป็นแบบเป็นถ้ำอะไรพวกนี้เนาะ อ่า โอเค จะทำแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วมั้ง อ่านี่ให้มันมีความแบบหลากหลายเนาะ <laughs> โอเคทุกตัวนี้โอ้ยมาห่วงสวยห่วงงามอีก เน้นใช้งานก็พอผม โอเคประมาณนี้เออโอเค ประมาณนี้แบบได้เลยเออแบบนี้ ลองปิดอ่าทำแบบนี้ โอเค แบบนี้แหละใช่เลยเดี๋ยวขออนุญาตเปิดพัดลมแป๊บนึงนะ ปั๊บปั๊บแบบนี้แล้วก็ปั๊บแบบนี้ แล้วอีกอันก็ ปั๊บปั๊บ อืมแบบนี้ก็ไม่เลว โอ้ดูดีใช้ได้เลย นายนี่เหมือนอัจฉริยะจริงๆเลยพาคิน ที่ปลดท่าตรงนี้ด้วยเดี๋ยวผมตัดต้นไม้เพิ่มดีกว่าโอ้ทำเดี๋ยวนี้เยอะมาก เราได้ทำเป็น เป็น ตัวอะไรอ่ะ เอ้ยเอ้ยโอ้ย แม่มดมันมาอยู่นี่ได้ไงเดี๋ยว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 ผิดผิด โอ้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 จีจีโอ้ เวนไอ้อะ เวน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 มันหิวอ๋ออ๋อ อ๋อ What the fuck is that? แม่มด คือผมบอกเลยผม <laughs> ไม่ได้ศึกษามาเลยว่าว่ามันมอดนี่มันมีอะไรบ้าง แต่แอนิเมชันมันดีมากครับตบมือให้เลย อยากจะตบมือให้มันอีก หายไปไหนแล้วนั่น ฆ่าเสร็จแล้วหนีเลยเหรอ เพื่ออะไรอ่ะ จอด ตัดไม้ยังไม่ทันเสร็จเลย นอนเซฟไว้ก่อนอ่ะ ขี้เกียจไปเกิดไกลนะ เดี๋ยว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 นะ ไม่ใช่สิ ทำไมมีท่าอะไรด้วย เฮ้อ ฮะ มันคืออะไร นอนไปด้วยตีไปด้วยเหรอ หรือละเมอ สงสัยอยากเป็นนักขุดขุดถ้ำมากเกินไป ตกใจหมดเลยข้างขาวบ้าเลย แล้วเราท็อตหมด เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอา ทำท็อตก่อนอ่าโอเคได้เนื้อมาโอเค เดี๋ยวเราเก็บของ เดี๋ยวนี้เราแบ่งมา นี่เก็บมาประมาณเจ็ด อันนี้เก็บเก็บ cobblestone เก็บ เอ่อโอไว้ เอ่อ พวกนี้เก็บเลย เก็บ เอ่อ เดี๋ยวไว้ อันนี้เก็บ เก็บ เก็บ อ่า พวกนี้เอาไว้อยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำดาบ โอเค เดี๋ยวดิ จับ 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 อ่า แบบนี้ อะไรประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้แหละ เอ้ย เราก็ลืมตลอดเลย มันต้องกดตัว R อุ๊ย ตัวไกด์จะไปไหนเหรอ Little bat Little bat Hey Little bat Ah Hey Anyone here? Okay. Okay, okay. Oh. No, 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 no. การไม่ดีกว่าแค่ นี่มันปลอดภัยแบบขั้นสุด โอ้โห บอกเลยว่าผมกลัว กลัวสุดๆ เพราะมันมีเลือดสาดเต็มหน้าเต็มจอ โอ้โห มันให้ความแบบ ผมว่ามันให้ความอินนะ สำหรับผมนะ คนอื่นอาจจะคิดว่ามันรำคาญอะไรแบบนี้ แต่ว่ามันอินดิ เพราะแค่แบบโดนตีธรรมดาก็แบบหัวร้อนพอแล้วอ่ะ <laughs> อันนี้มันจะแบบจะมีความแบบเห็นแอนิเมชั่นแบบยืดยาดของการแบบเหวี่ยงดาบ เหวี่ยงขวาน เออ ไปแบบ อุ้ย เฮ้ย รีบๆเดี๋ยวเฮ้ย อะไรแบบเนี้ย เออ ใครเห็นผมเยอะอืมอืมคอเป็นไรเนี่ยกูติดปะเนี่ย เป็นแน่เลย เป็นโควิดเหรอ ไม่ คืออะไร ไม่เป็นโควิด ไม่มีมุก พามพาม เอ้า ตัน อ้าว ถ้าไม่มีผมยึดนะ ถ้าไม่มีผม <coughs> ไม่มีผมยึดนะ บอกเลย เพราะฉะนั้นใครเป็นเจ้าของก็ช่วยแสดง ตัวตนด้วยครับ เออ ไม่ต้องตอนนี้ก็ได้ ไม่ต้องตอนนี้ก็ได้ โอเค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  โอเค โอ้ เจสัส ปุ๊บปุ๊บรีบๆไปปุ๊บ ตรงนั้นผมว่ามันได้เชื่อมต่อกับ ค้างคาว เอ๊ะ เอ๊ะแกเรียกฉันมาที่นี่ทำไม ไม่เอาไม่เอาไป อยากอ่าเออ อ่า มันไม่เห็นมันไม่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวมาขุดต่อเดี๋ยวมาขุดต่อเดี๋ยวผมน่าทำโล่อะเออทำโล่มันดีสุดละ เราเรามีเหล็กพอละมากพอละ ปิดไว้ด้วยเพื่อความปลอดภัยนะครับ อ้าวเช้าแล้วเหรอ ไม่ใช่หรอกมั้งอ้าวเช้าแล้วนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเผาเหล็กก่อน เผาเหล็กเผาเหล็ก โอเค โอเค เดี๋ยวที่เหลือเอามา ทำทอชแล้วกัน เดี๋ยวผมทำโล่ด้วย อ่ะโอเค <laughs> ไม่พอ ทำไมใช้ประหยัดจัง วันนี้ปะอ่าโอเค เรายังจำได้อยู่นะ อ่ะจุ๊บอ่าโอเคโคตรเท่ ไม่อยากเห็นท่าทางของโล่อะเป็นไง อะจุ๊บอ่าแบบนี้อะจุ๊บอ่าใช้กับขวานโคตรเท่ไวกิ้ง เอออะจุ๊บ เออ อะจุ๊บ เออ อะจุ๊บเออ เออ เออจะใช้กระดาบอ่ะดาบเท่ไหม เออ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  เออ เฮ้อเฮ้อเฮ้อฮึบ ฮึบเฮ้อ ฮึบเฮ้อ อ้าวโคตรเท่ผมบอกเลย เราไปตัดไม้กันดีกว่า ผมว่าไปเจอแม่มดแล้วนะ โอเคครับคุณผู้ชมฮะก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับเพราะว่านี่ก็อัดมานานพอสมควรแล้วนะครับที่ผมอัดมาเนาะ ถ้าใครมีคำแนะนำอะไรหรือว่าอยากให้ทำอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ เดี๋ยวจะมา เอามาปรับด้วยนะกับการเล่นของผมนะครับ ถ้าคุณชอบถ้าคุณถ้าคุณผู้ชมชอบ mod นี้ ก็ช่วยกันกดไลค์ด้วยนะครับอืมกดไลค์ด้วยเนี่ยประโยคคลาสสิกของช่องเลย <laughs> โอเคครับไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบายบุยบุยสุริตุยตุยมัว จ้า